เฮ้ย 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 อะไรน่ะ เฮ้ย ใครตีกันน่ะ เขาตีกันหรือเปล่าวะ หรือเขาตี monster กันวะ เฮ้ย เฮ้ย เขาทำอะไรกัน ทำไมเขาใส่กัน เขา พี วี พี กันหรือเปล่า เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย น่าจะเป็น monster มั้ง <coughs> แต่ monster มันมาจากไหนวะ รับ quest ก่อน เอ้า quest อะไรเนี่ย เอ้า ตีตัวนี้เหรอ ใช่หรือเปล่าวะ เอ้า ก็ไม่ใช่นี่หว่า เออ มันจะไม่ใช่มัน อืม มาดิครับ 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 มาดิ มาดิ อืม อืม ตัวไหนอีก ตัวไหนอยากจะใส่โป้งให้ อืม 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 มาดิ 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 โอ้ย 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 หายแล้ว หายแล้ว โอ้ย เฮ้ย พระ พระ โอ้ย โอ้ย ลายตา ลายตา โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย พระต่อย โอ้ย โดนพระต่อย เฮ้ย หยุดดิ เฮ้ย หยุด โอ้ย พระ พระอย่าต่อยดิ เออ โดนพระต่อย โอ้ย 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 พระเริ่มมาหาเรื่องแล้ว โอ้ โดนพระหาเรื่อง อืม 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 มาดิ มาดิครับ มาดิ เออ เอา ค้าง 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 เออ ค้างอีก ค้าง เอา ค้างแล้ว ค้างอีก เอา เน็ตคุณภาพดีจริงๆเลย เฮ้ย มาดิ อ้าว มาดิ อ้าว ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย อืม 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 มาดิครับ มาดิครับ เอ้ยเอ้ย มาดิ มาดิ มา มาดิ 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 อืม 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 อืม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 เอาเลยครับอืม โอ้ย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 เอานั่นเนี่ยโอ้โหกระเด็นไปดาวอังคารเลยกู มาดิ มาดิ มาดิมาดิ นี่เอาไปบอล โอ้เขาให้ นี่ ตรโอ้ยอีกละเอ้ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้โอ้ตายตายตาย โอ้ยเกือบตายเกือบตายเอ้ยไม่โดน แล้วทำไมเออเอออย่างนี้แหละอือโดนด้วย อือไม่โดน โอ้ยโอ้ย อืออืออือ อ้าวเดสมอลลี่เลยอ้าวโอ้ยเริ่มมาเกิดที่เกาะสเฮ้ยเกาะอะไรวะเกาะไฮดรานี่วะ ไป โอเคไปรับ quest ก่อนรับ quest ก่อน วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งเข้าไป อืมไปไม่ถึงสักทีอ่ะ นี่ไงอืมอือหือมาดิมาดิมามามาเอ้ยเสร็จไปภารกิจหนึ่ง อืมหือวิ่งไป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 เว้ย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอืม เอ้ยเดินช้า เผาอีโวก็ยังไม่ได้ทำเลยโอ้ สุดยอด เอาแล้วจะวิ่งวนกลับมาทำไมวะ ดีกว่าไปดีกว่า ไปเกาะไหนดี ไปเกาะเรือดีกว่าไป ไปดีกว่าอือหือโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกาะเรือ ไปเกาะมันใช่เกาะเรือหรือเปล่าวะแต่มันมันมีธงคล้ายๆเรือมันมีใบเรือ <coughs> โอ้ย มีใบเรืออยู่นะเกาะนั้นอะ ไหนวะเกาะนั้นไงเอาโน่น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 เห็นไหมเห็นไหมเสาเสาใบเรือ โอเค ไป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  โอเค มาถึงละ โอ้ กว่าจะมาถึงสุดยอด ไกลซะเหลือเกิน อย่าตายนะ ไม่งั้นไปเกิดอยู่นู่นนะ พอจะมา restack ไปฟาร์มหมัดนิดหน่อย ชวบชวบวืบวาบ จุ๊บ จุ๊บ ดู โอ้ ผมจะโชว์ bug นะ นี่อ่ะ bug ไม่ติดอีก อะไรวะ เมื่อกี้เจออะไรวะ อ๋อ มันคือกองไม้ นึกว่า เอ็น พี ซี ยังไง วิ่งไป ใช้ restack จะไปฟาร์มหมัด ให้ได้ skill สามพอ ยังไม่ทำ วี สองนะเฮ้ย แค่ฟาร์มหมัดก็ยากแล้ว restack เลยละกัน เอาค้างค้าง เอาเมาส์ค้าง เอาคอมค้างแล้วจังหวะนี้ โอเค กดสิ เออ โอเค อัพดีกว่า สองเก้าเก้า อัพเมลี เออ อัพอะไรต่อดีวะ เออ โอเค สองเก้าเก้า อัพดีเฟนแล้วกัน หกร้อยแปดสาม อัพผลแล้วกันนะ เออ หกร้อยแปดสามเนี่ย อัพผลแล้วกัน โอเค อัพผลดิ อืม อัพผลแล้วเรียบร้อย เฮ้ย ไปดีกว่า ลองทดสอบ damage กับไอ้โครงกระดูกนี้ดิ อืม อืม damage โคตรเบา โคตรเบาเลยอ่ะ อืม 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 มาดิ มาดิ โอ้ ตายเลย โอเค โอเค ต่อย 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 ต่อยผู้หญิง ต่อยผู้หญิง เอาละครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปมีตอนต่อนะ บ๊ายบาย